สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ สินค้าเข้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้นะคะเป็นผลงานของช่างสมยศสุพรรณบุรีค่ะ เดี๋ยวมาดู body กันเลยนะคะ เป็นทรง sniper นะคะ body เป็นงานไม้สักค่ะ รางนะคะเป็นรางอลูมิเนียมค่ะ อุดไม้ด้านในนะคะ ปีกนะคะจะเป็นปีกค้างคาว แล้วก็ roller ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะติด roller ลูกปืนไปด้วยค่ะ สเปคตามนี้เลยไก safe นกนะคะสำหรับตัวนี้นะคะไม่บังตานะคะ เมื่อเราปลด safe แล้วนะคะ ใส่ลูกดอกขนาด สี่ มิลค่ะ สิ่งที่จะแถมไปด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกดอก ห้า ดอกค่ะ ยางหนึ่งคู่กระสวยสาย พี อี นะคะ มีแว่นยิงปลานะคะ ก็คือเป็นแว่นเลนส์โพลาไรซ์ค่ะ แล้วก็มีเสื้อแถมให้หนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้นะคะรวมส่งและเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ท้ายเป็นทรง sniper ก็จะมีทรงหลากหลายมากๆเลยนะคะ ให้เลือกนะคะ เป็นแบบนี้ก็มี ท้าย sniper นะคะ อุปกรณ์แถมจัดหนักจัดแน่นจัดเพียบเลยนะคะสำหรับของแถมนะคะ มูลค่ามากกว่า หกร้อย บาทนะคะสำหรับของแถมนะคะที่ให้ไปนะคะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ สามพันห้าร้อย บาทปลายทางนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ทักมาถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เก้า ค่ะ วันนี้เข้ามาทั้งหมด ยี่สิบ ลำนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ ไม่ต้องรอนานนะคะ พร้อมส่งจัดส่งได้เลย สองถึงสาม วันส่งค่ะ เอ่อ หมายถึง สองถึงสาม วันของจะได้รับนะคะ โอเค สนใจก็ทักมาได้ค่ะ เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ